สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา test สินค้าให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นรีโมทของลูกค้าชื่อคุณพรนิภานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง test สินค้าของลูกค้านะคะ ลูกค้าแจ้งว่าใส่ถ่านแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องไม่ได้ อันนี้ก็ใส่ถ่านนะคะ เต็ม street เลย4ก้อนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่ากดปุ่มตรงนี้ค่ะ เปิดไม่ติด อันนี้ก็คือสินค้าตัวของลูกค้านะคะ เพราะว่ามีวอยการันตีแปะไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด เนี่ยค่ะ เปิดติดได้ปกติเลยนะคะ สินค้าตัวของลูกค้าที่ส่งมานะคะ เปิดติดใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะไป test การบินของ เจ้าตัวโดรนกันนะคะ